รัฐบาลยืนยัน ประชาชนได้ใช้เงินดิจิทัลไตรมาสที่ สี่ ปีนี้แน่นอน
สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ครับผมนะมาสรุปกันนิดนึงสำหรับในส่วนของ สอง กลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์แน่นอนนะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สอง กลุ่มนี้คือกลุ่มไหนนะครับผมก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็หลายท่านมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะนะสองกลุ่มซึ่งแน่นอนว่าสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มผู้ที่มีมือถือถูกไหมครับว่ามีการลงทะเบียนอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราดูความคาดการณ์นะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับรวมไปถึงกลุ่มที่ไม่มีมือถือนะครับผมจะทำอย่างไรแต่ท้ายที่สุดนะครับผมก็ต้องรอทางด้านของกระทรวงการคลังอัปเดตนะครับในเรื่องของวิธีการเพิ่มเติมนะวันนี้เป็นแนวทางกันนะครับ สำหรับนะครับในเรื่องของรายละเอียดที่มีคำถามมาอันนี้ก็จะนะครับผมนะแบ่งปันข้อมูลกันนะครับเริ่มจากกลุ่มที่มีมือถือก่อนแน่นอนครับว่ากลุ่มที่มีมือถือเนี่ยนะครับสเต็ปนะครับตอนนี้ก่อนก็คือการที่ทางภาครัฐหรือนะทางด้านของกระทรวงการคลังได้บอกชัดเจนนะครับว่าการที่จะรับสิทธิ์ในส่วนของนะครับนะเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งก็แน่นอนครับว่าแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยนะครับผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับจะต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับเมื่อยืนยันตัวตนผ่านนะครับผมก็จะต้องรอนะครับในเรื่องของการเปิดเกี่ยวกับการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์อีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นขั้นตอนนะครับหรือ step ของคนที่มีมือถือนะครับผมนะขั้นตอนกระบวนการอย่างที่บอกไปครับเมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จถูกไหมเรียกว่า เค วาย ซี นะครับผมนะก็ต้องรอเกี่ยวกับการลงทะเบียนเมื่อลงทะเบียนก็จะต้องมีการอะไรครับตรวจสอบผลการลงทะเบียนและก็เช็คผลคุณสมบัติ ถ้าผ่านในเรื่องของนะครับทั้งสามส่วนก็คือผลการยืนยันตัวตน ผลการลงทะเบียนแล้วก็ผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับก็จะถึงในเรื่องของการใช้สิทธิ์ในช่วงของไตรมาสสี่นะครับผมนะอันนี้ก็เดี๋ยวว่ากันสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์นะนี่คือกลุ่มแรกนะครับคงไม่ได้หนีจากภาพนี้นะครับผมก็เดี๋ยวติดตามกันรายละเอียดนะครับทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็แน่นอนครับกลุ่มที่ไม่มีมือถือซึ่งก็จะเป็นกลุ่มเช่นนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐถูกไหมครับแต่ว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่มีมือถือก็มีนะครับแล้วก็ไม่มีนะครับจริงๆเนี่ยก็มีนะครับท่านจะต้องใช้บัตรประชาชนแน่นอนนะครับผมรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางเช่นผู้พิการติดเตียงเหล่านี้นะครับผมนะจะต้องทำอย่างไร เราดูจากโครงการภาครัฐที่ผ่านมา ก็สันนิษฐานนะครับตามที่เคยเกิดนะครับก็คือว่านะก็เตรียมพร้อมแหละครับผมนะคงจะต้องไม่หนีจากหน่วยงานภาครัฐที่จะเข้ามาให้บริการเช่นผ่านทางด้านของธนาคารภาครัฐผ่านทางด้านของหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมีจุดให้ลงทะเบียนซึ่งก็แน่นอนฮะพี่ป้าน้าอาที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือคงก็จะต้องเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับโครงการนี้นะเกี่ยวกับจุดที่ให้บริการการลงทะเบียนนะครับของกลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือนะครับผมนะก็เตรียมพร้อมกันนะครับก็คิดว่าไม่ได้หนีจากโครงการอื่นๆที่ผ่านมาแน่นอนสำหรับกลุ่มนี้ที่ไม่มีมือถือนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็แบ่งปันนะครับในเรื่องของแนวโน้มแนวทางที่จะเกิดขึ้นนะครับผมทั้งสองกลุ่มกลุ่มด้านบนที่มีมือถือเนี่ยคงจะไม่ได้มีความซับซ้อนมากนักละเราเห็นภาพนะครับในกระบวนการขั้นตอนที่ค่อนข้างชัดเจนในช่วงนี้นะครับผมนะแต่ว่าในกลุ่มที่ไม่มีมือถือเนี่ยก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มนะครับอย่างไรแต่นะครับผมตามที่เราติดตามในส่วนของวิถีของการลงทะเบียนของภาครัฐนะครับก็เดาได้เลยคงไม่ได้หนีจากสิ่งที่เราอัปเดตในวันนี้นะครับยังไงก็เตรียมพร้อมกันนะสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนกลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือนะครับอย่างไรก็ดีรอวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมอีกครั้งหนึ่งสำหรับในเรื่องของการแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับ เอาละทีนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแบบเร็วๆครับผมสามนะครับเงื่อนไขสำคัญนั่นคืออายุนะครับรายได้แล้วก็เงินฝากซึ่งนะครับผมนะผู้ที่มีอายุสิบหกปีนะครับภายในสามสิบกันยายนปีหกเจ็ดผ่านนะครับในเรื่องของคุณสมบัติอายุเกณฑ์รายได้ครับผมนะก็จะเป็นในเรื่องของการวัดจากฐานข้อมูลของกรมสรรพากรปีสองห้าหกนะครับสิ้นสุดไปแล้วเมื่อสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกหกที่ผ่านมานะกำหนดไว้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทอีกส่วนหนึ่งครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญเกณฑ์สำคัญหลายท่านก็สอบถามเข้ามาครับเป็นเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทลองเช็คครับในช่วงที่ผ่านมาก็คือสามสิบเอ็ดมีนาคมปีหกเจ็ดบัญชีของท่านนะครับผมนะมีเงินฝากณช่วงนั้นเนี่ยนะครับผมเกิน ห้าแสน บาทหรือไม่ถ้าไม่เกินก็อะไรครับได้รับสิทธิ์ในส่วนนี้แต่ถ้าเกินก็ถือว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นสรุปเลยในส่วนของสองกลุ่มที่จะโดนตัดสิทธิ์แน่นอนครับผมกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มผู้ที่มีเงินฝากในบัญชีสูงนะก็คือเกินเท่าไหร่ครับ ห้าแสน บาททุกบัญชีรวมกันนะครับณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหกเจ็ดนะนี่กลุ่มแรกท่านไม่ได้รับสิทธิ์แน่นอนส่วนกลุ่มที่สองครับผู้ที่มีรายได้สูงครับก็คือว่า มีรายได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะครับถ้ามีอาชีพค้าขายต้องยื่นแบบแสดงรายได้ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา พพจุดสองศูนย์นะครับผมนะเพราะฉะนั้นสองกลุ่มนี้นะครับผมจะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านน่าจะรับทราบตัวเองดีอยู่แล้วสำหรับในเรื่องของเกณฑ์เงื่อนไขนี้จริงๆเนี่ยนะครับสามกลุ่มด้วยซ้ำกลุ่มที่สามก็คืออายุไม่ถึงเกณฑ์นั่นเองอ่าโอเคนะครับผมก็อัปเดตกันนะให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านไหนที่ดำเนินการแล้วก็เดี๋ยวรอกันสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนครับเพื่อให้มีการตรวจสอบว่าท่านลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่นะครับแล้วก็คุณสมบัติที่วัดไว้สามเกณฑ์ใหญ่ๆนั่นคืออายุรายได้นะครับแล้วก็เงินฝากถูกไหมนะครับก็ถ้าผ่านทั้งสามส่วนก็เดี๋ยวรอการใช้สิทธิ์นะครับนี่เป็นในเรื่องของสิทธิ์และลีดนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมนะครับในสิ่งที่อัปเดตไปก็คือในเรื่องของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์มือถือแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่ได้ระบุนะว่ามีรายการอะไรนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องดูหลายท่านก็สอบถามเข้ามานะครับนอกเหนือจากโทรศัพท์แล้วคำว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับผมมันอะไรเช่นได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับยังไม่ได้มีรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมแต่ว่าถ้ามีแล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตพูดคุยให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอกันนะครับผมยังไงสิบห้านะครับคือวันนี้มีการประชุมบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตนะครับนำข้อมูลเงื่อนไขนะครับผมนะที่มีการประชุมอนุกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนำมาพูดคุยแล้วก็สรุปในตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูกันครับว่าช่วงเย็นวันนี้นะครับโดยการประชุมบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ไปแล้วจะมีรายละเอียดความคืบหน้าอย่างไหนเพิ่มเติมหรือไม่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ